เสี่ยยะ เอาอีหยังไม่อีก เอารถตู้จับเด็กน้อยมาบ่
ไม่สึงมาว่ารถตู้จับเด็กน้อยจังได
ห่วยอันนี้มั้นแม่ยานางหรือมันกุมารหรืออะไรเนี่ย
อันนี้แม่ยานาง
<laughs>
เออเอารถตู้มาขายบ่แม่นรถตู้จับเด็ก
โอ้แถมแม่ยานางผมบ่
แถมแม่ยานางพร้อม อย่าเอิ้นว่าแม่ยานางหรอกเอิ้นเอิ้นอาจารย์ยะ
โอ้
อาจารย์ยะ
ลูกกอก
นี่ว่าว่าอ่า เอฟ ซี ถ้าถูกหวยงวดนี้นะซื้อรถตู้ถวายเสี่ยยะนี่ไปหยังเสี่ยยะสิได้มีรถตู้ไปเฮ็ดบอกเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้นะหาเลขหาหยังมาให้ถ้าถูกหวยงวดนี้น้ำเสี่ยยะ
อ่า
ซื้อรถตู้ให้เสี่ยยะในเด้อพี่น้อง
โอเคครับเสี่ยยะ
โอเคบ่
บอกยี่สิบงวดติดได้ล่ะ
เออยี่สิบงวดเลยบ่ หลายเด้ เจ้าเจ้าบอกถูกกัน
เจ้าจะได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทยไง
เบอร์หนึ่งเลยบ่ โอ้ยข่อยไม่อยากเป็นปานนั้น ทุกมือนี่ใส่ชีวิตลำบาก ไปใส่กะเอิญใส่เอิญใส่
เอิ้นขอแต่เลข
เออ เอิญเอาแต่เลขน้ำปูนี่ล่ะ มาครับพี่น้องเอารถมาขายพอดีว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี เราสนใจรถตู้เนาะ
อ่า
เสียยาก็เลยไปหามาให้รถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเอาสิบเอ็ดที่นั่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก คุณตัวนี้สิบหกที่นั่งเออแต่ว่าเล่มลงแค่สิบเอ็ดที่นั่ง
อ่า
เออมันแล้วแต่ละเว้ยนะนี่ละอยากได้รถจังสี่ละไปเฮ็ดบุญ หาเก็บตังค์ซื้ออยู่พี่น้อง คอมพิวเตอร์แม็กไม่ยังไม่เอาบ่
อยากได้อยู่แล้ว
ว่าแต่เจ้าไปแลนเหตุงานน่ะแล้วแต่เจ้าได้อยากได้บอกบ่อยากได้บ่ต้องบ่ต้องเอาเพราะว่ามันใส่งานรถมันใส่งาน
อ่า
โอ้ยระวังเปิดแล้วตีข้างแตกเด้อพี่น้องเด้อนะพับลงได้เด้อพี่น้องพับขนคงขนของเก็บของคันนี้ราคาฟรีดาวครับเอาไปฟรีดาวเอาไปผ่อนหมื่นเดียวโอเคบอผ่อนไหวบอ
โอเคครับเสี่ยยะไหวครับไหว
เออเอาไปแลนงานเอาไปอย่างล่ะแลนขึ้นเขาชีชกูดแลนไอ้นักรอกนักเรียนแลนไอ้คณะหมอลำแลนคณะสายบุญเนี่ยแหละครับเอาคันนี้ไปโหลดนะ ฟรีดาวได้เลย
เอาไปแห่ปลาปลาได้ป่ะเสี่ยยะ
ได้ผับปงปับปานไปแลนเอาอันนี้แหละไม่เก้าหมื่นโลนึง ไม่หน่อยเกียร์ธรรมดาเด้อพี่น้องนึง
แลนรุ่นนักเรียนได้ป่ะเสี่ยยะ
กัน แลนอย่างนะ
รุ่นนักเรียน
แลนได้นี่แลนรถรถนักเรียนนี่แลนจับนักเรียนก็ได้เออนี่แหละตะกี้แต่ก่อนนี่แหละอุ้ยคำบอกพอคำบอกเมเนาะโอ้ยโตอย่าไปเล่นไก่เด้อระวังไอ้รถตู้จับเด็กเด้
อ่า เออเขาไม่จับไปแล้วบ้านนั้น
เออมันบ้านหลังนั้นเขามาจับเราเด้นี่ไปเห็นหน้ามันที่ใดได้
ไม่ได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เด้อมั้
เออไปได้ที่ใดได้บอกว่านั่นอีขางบ้านน่ะมันไปแล้วเด้เขาจับรถตู้มันไปแล้วเด้
เออ จับขึ้นรถตู้ไปแล้ว
ที่ใดได้หูบอเขาย้ายบ้านไปเลี้ยนหม่องอื่น
ใหญ่มากใหญ่มาก
เออใหญ่ใหญ่บ้านกูมาดูตอนโตอีกเทือนึงมันมันไม่ได้โดนจับหรอกเด้มันไม่ได้โดนรถตู้จับเด็กคือมันย้ายบ้านไปเลี้ยงหม่องอื่นอีพ่ออีแม่ปูญาตายาย
ใหญ่ถิ่นฐาน
เออหลอกเข้า กูเลยย่านขนคิงลูก เลิกโรงเรียนมากูแลนกลับบ้านเลยบ่กล้าไปใส่
เห็นรถตู้ปั๊บแล่นเลย
เออแลนเลย อ่า ดันนาเดิมๆสวยๆครับ เบิ้งที่ล่ะ เครื่องหนาเดิมๆเด้อหมอนงหมอนามเดิม หัวนงหัวน็อตเดิมหมอกอสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้งของเครื่อง เครื่องโคตรสวย น้ำมันเติมบางพีเด้อเติมดีเซลนี่ เครื่องดีเซล โมเมนต์เครื่องเบนซิน อ่า โว้ งามตัวนี้ งามบ่
โคตรงามเลยครับเสี่ยยะ
เครื่องบ่มีขี้กงขี้กาขี้เกลื่อนขึ้นเลยพี่น้อง ถ้ารถพวกติดแก๊สมันสิมีขี้เกลือขึ้นตามเครื่องพี่น้องจ๋า เอาไปฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียว ส่งฟรีทั่วประเทศไทย แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงให้อีกหนึ่งคัน มักบ่แน่นี่
มักแห้งครับเสี่ย
มักกระจัดไปเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปเสี่ยยะในเด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีครับ